สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก็ พาเพื่อนๆนะคะ มาเดินชม ตรงนี้ประตูน้ำนะคะ เป็นตลาด ซึ่งเป็นตลาดค้าส่งนะคะ ตรงนี้ใต้ตึกนะคะ ตรงริมๆที่เห็นนี่คือตรงโรงแรมอินทรานะคะ หรือห้างอินทรานะคะ เอ่อ เดินเข้ามานะคะ ตรงนี้เป็นตลาดล่าง คือเมื่อก่อน โอ้ย เมื่อก่อนคนเยอะมากนะคะ วันนี้เดินเข้ามา เลี้ยวซอยแรก ไม่มีคนเลยค่ะทุกคน เกิดอะไรขึ้น ร้านก็เยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้จะขายเสื้อผ้านะคะ เป็นประเภท เอ่อ แนวออกวัยรุ่นนะคะ ซะส่วนใหญ่ เป็นตลาดล่างนะคะ เป็นตลาดค้าส่ง ซึ่งราคาไม่แพงค่ะ ราคาถูกมาก อันนี้ถ้าหากใครสนใจก็แวะเวียนมาได้นะคะ เขาก็ขายทั้งปลีกทั้งส่งนั่นแหละ แต่ราคาก็จะต่างกันนะคะ เอ่อ ปลีกก็จะแพงหน่อย ส่งก็จะต้องซื้อ สามสี่ ตัวขึ้นไป หรืออาจจะต้องครบไซส์ครบสีอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนี้เขาขายกันแบบนี้นะคะ อาจจะแบบ อืม มีกี่สีล่ะ อาจจะต้องเอาครบสีแบบนี้นะคะ เพราะถ้าเป็นแบบ free size ก็ต้องครบสี ถ้าเป็นไซส์ก็ต้องครบไซส์ประมาณนั้นนะคะ ก็มีกันหลายหลากหลายแบบนะคะ ตั้งแบบผู้ใหญ่ก็มีนะคะ มีกางเกงยางยืดช้างก็มีเยอะค่ะ แต่ว่าเดินมาสักพักเกิดอะไรขึ้นคะ ไม่มีคนเลยค่ะ ปกติคนเยอะมากนะคะ ซอยนี้ คือรอบๆตึกนะคะ ใต้ตึกนะคะ ตรงนี้แต่คนเยอะมาก แต่วันนี้ไม่มีคนอะ เดินก็งงเหมือนกัน ไม่มานานแล้วอะนะคะ บรรยากาศช่างเงียบเหงาเหลือเกิน คิดดูว่าตลาดค้าส่งเงียบขนาดนี้ แล้วค้าปลีกจะเป็นยังไงคะ เงียบเหงาวังเวง นี่ถ้าเป็นสมัยก่อนเดินนะ โอ้ย ฝักใฝ่นะ หลีกซ้ายหลีกขวา เดินไม่ได้เลยค่ะ เมื่อก่อนที่เคยมาแต่วันนี้ไม่ได้มาตลาดล่างนี้นานมากนะคะ นานมากหลายเดือน เป็นลักษณะแบบผู้ใหญ่แบบนี้ก็มีค่ะทุกคน ก็ลองนะคะ ถ้าใครว่างก็ลองมาเดินดูค่ะ แต่เน้นเป็นสินค้าราคาไม่แพงนะคะ ตลาดล่างราคาถูก มีทุกอย่างค่ะ กางเกง เสื้อ เสื้อผู้ใหญ่ เสื้อวัยรุ่น เสื้อเด็ก เรียงรายกันเต็มไปหมด ก็มีคนมาไลฟ์สดตามร้านบ้างนะคะ เป็น เอ่อ ตลาดล่างนี่เขาให้ไลฟ์สดได้นะคะ เหมือนไปขอเขาไลฟ์สดได้นะ ไลฟ์สดแล้วก็ขายได้เลยตรงนั้นนะ สำหรับตลาดล่างนี่เขาให้นะคะ มาถึงตรงนี้ก็อาจจะพอมีคนบ้างค่ะทุกคน เราก็ชมอากาศบรรยากาศกันไปนะคะตอนนี้นะคะ เราก็เลี้ยวเข้ามาซอยนรกนะคะ ทำไมถึงเรียกซอยนรกคะ เมื่อก่อนเขาเรียกซอยนรกนะคะ ซอยนี้คือเป็นซอยที่แน่นมาก เดินไม่ได้แบบไหลไปเลยนะคะ แบบถ้าเข้าไปเนี่ยเบียดเสียดยัดเยียดกว่าจะทะลุซอยนี้ไปได้ เขาเลยเรียกกันว่าซอยนรกนะคะ แต่ตอนนี้มีผู้คนประมาณนี้ค่ะ น้อยมาก อันนี้ถือว่าน้อยมากนะคะ สำหรับซอยนี้เนี่ยนะคะ คือไม่เยอะเลย ปกติจะเยอะมากนะคะ แน่น แน่นจนแบบมัน มันเดินไม่ได้อะค่ะ แต่ว่าสินค้าก็จะเป็นประเภทวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นทั้งนั้นเลย ซอยนี้เป็นแบบ คือเด็กๆวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะคะ ก็มาหาซื้อมาหาชมกันนะคะ ส่วนตรงกลางนะคะ ซอยเล็กแล้วนะคะ ก็ยังมีแม่ค้าพ่อค้าที่ขายของกินนะคะ ใส่รถเข็นมาขายอีกนะคะ มีทุกอย่างนะคะ เสื้อวัยรุ่น เสื้อยืด กางเกง ชุดเดรส ชุดแสก ก็แวะเวียนมานะคะ แวะเวียนมาชมได้นะคะ เมื่อก่อนนี่มณฑาเดินแบบ อืม ไม่อยากเข้าเลยค่ะ ซอยนี้ซื้อของเสร็จต้องตีออกถนนใหญ่นะคะ เดินเพื่อมาขึ้นรถจะไม่ผ่านซอยนี้เลยนะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าแน่น เพราะว่าสินค้าในซอยนี้มันไม่ได้ ไม่ได้ใช้ได้สำหรับร้านเรา เพราะว่าเราไม่ได้ขายสินค้าประเภท เขาเรียกวัยรุ่น ขายไม่ไหว เพราะว่าสินค้ามันจะออกมาทุกวัน ใหม่ทุกวัน ออกมาแป๊บเดียวก็มีใหม่ละ เนี่ยเป็นครอปสั้นๆน่ารัก เดี๋ยวนี้เขานิยมกันนะคะ เสื้อแบบนี้ก็ลองไปหาซื้อนะคะ เขาขายส่งเนาะ อาจจะต้องซื้อครบสีนะคะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ ใครจะซื้อเป็นราคาส่งก็อาจจะต้อง อาจจะเป็นครบสีครบไซส์ของเขานะคะตอนนี้ก็เดินมาจะทะลุออกมาถนนอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะ หน้าแพลทินัม เดี๋ยวจะทะลุไปหน้าแพลทินัมนะคะตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมายืนอยู่บนสะพานนะคะ ที่จะเชื่อมต่อจากกรุงทองนะคะ ไปแพลทินัมนะคะ ก็ให้ชมบรรยากาศนะคะว่ารถก็ไม่ค่อยติดนะคะ บางตามากค่ะ บนสะพานก็คนไม่เยอะค่ะ ปกติมันจะแน่นนะคะ เดิน เอ่อ ไปมากันแบบว่าทั้งสองข้างที่จะไปแพลทินัมและจะออกแพลทินัมมากรุงทองนะคะ ก็จะเยอะมาก วันนี้นะคะก็จะเดินลงบันไดนะคะ ข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นลงบันไดเพื่อที่จะเดินทางต่อไปพาหุรัดกันนะคะ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศกันเพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็จะเดินทางต่อแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ หากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Monta style ด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ สั่นกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ว่าทางช่องของเราจะมีสินค้าอะไรมารีวิวบ้างนะคะ สุดท้ายขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย